หลายหลายพุ่นน่ะ ขี้กระเดือนริมแม่น้ำโขงอุ้ย เดี๋ยวเบิ่งดูทุกคนพุ่นน่ะ ปลูกหยังก็งามเด้อนี่ ขี้กระเดือนหลายๆนี่ ฮะ โอ้ยกระถือเอาทีละน้อยๆหนึ่ง ถ่ายขี้กระเดือนนี่ บักแซมก็ถือเอาติลูก สั้นนะเอ้า สิป้าให้แม่บ่ชุมนะอุ้ยมันคือสิคักแท้เอาถุงลายนั่น
ได้ค่ะ
ถุงลายนั่นแล้วเออ เต็มเลยจ้ะทุกคนพูนนะ ขี้กระเดือนไส้เดือนเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะเนาะภาษาไทยไส้เดือนนี่ ว้าวเต็ม นี่สวนแม่น้องแซมเองเด้อนี่จ้ะ สวนแม่น้องแซมเอง แต่ก่อนก็ปลูกฝายปลูกข้าวโพดปลูกผักเต็ม
คนบ้านเดียวกันกันนะให้กันเนี่ยก็บ่ได้บ่
เนี่ยเนี่ย ถ้ามีไส้เดือนแล้วปลูกหยังก็งาม เป็นธรรมชาติเลย อืม ไตแบบ ริมแม่น้ำโขงเพิ่นสิใส่เบ็ดเพิ่นก็เก็บเอาอยู่นี่แล้วจ้ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ห้วย แซม ไปวีวีแล้วบ่ท่าหแม่ของก็บ่ถือซอย ย่างแล้วเด้อทุกคนบัดนี้ลายตาเลยนะพุ่นน่ะอ๋อโธ่ โอ้ เออ อู้ไส้เดือน ไส้เดือน แม่น้องแซมอยู่เคยอยู่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะเลยบ่ได้ย้านเด้อจ้ะเด้อนี่ เต็มอยู่นี่ เห็นไส้เดือนก็บ่ย้าน เพราะว่าอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ มีแต่อยากให้เพิ่นหลายๆปลูกหยังก็งามไปเกิดในไร่นาแฮ่งดี เนี่ย <laughs> ติดสั่นมานำพร้อม <laughs>
ฮะถือหยังนะ
ฮะ
เอาเบิดหรอบ่
เออ
โอ้มาพร้อมกันบ่มาเนาะหันเนาะ
จักแล้วเฮาว่านั่งท่าอยู่
นะ
เฮาว่านั่งท่าอยู่เฮาว่า
ไปนั่งอ่ะ
บักติงน่ะ
ถามจริงว่าใช้อะไร ตูดจักไหมคนมาหอดนี่สิว่า
<laughs>
ขึ้นไปหอดนะมาหอดอยู่แล้วขึ้นเหือแล้วว่า
เออ
จักคนนี้ก็นั่งพาอยู่เลย
โอ้ยก็ยังวัดอยู่ฮอดเขมราฐตอนอีพ่อโทรฮะ
อืม
นี่จ้ะ ย่างขึ้นไป